สวัสดีครับ พบกับร้าน 43motobike นะครับ เช่นเคยครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวหมวกกันน็อก KYT รุ่น NX-Race นั่นเองนะครับผมเป็นตัว pure carbon ล้วนๆ ไม่มีอะไรเจือปนทั้งสิ้นมาครับ เรามาดูใบแรกและลายแรกกันเลยดีกว่า โอเค นี่ครับ ว้าว เป็นไงฮะ สวยงามไหมครับ กับตัว KYT NX-Race นี่ตัวนี้จะเป็นลาย pure carbon เป็นลายคาร์บอนล้วนนะครับ สวยงามครับ ด้วยน้ำหนักเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศก็คือ สี่ ช่องลม ก็จะเป็นตัวตรงคางนะครับ หนึ่ง ช่องลมนะ นี่นะฮะ แล้วก็ตรงหน้าผาก หนึ่ง แล้วก็อีกก็คือเป็นตรงซ้ายขวานะครับ บนบนกลางหัวนะครับผม อ่า สายล็อกคางเป็นแบบ Double D-ring นะครับ ตัวนี้รองรับใส่ช่องบลูทูธ นี่ฮะ รองรับครับผม รองรับสามารถถอดซักได้นะครับผม แจ๋วเลยตัวนี้น้ำหนักเบามาก pure carbon โอเคครับ ด้วยราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มาเรามาดูกันว่าร้าน 43motobike ของเราได้ลายอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็น pure นะครับ โอเค อีกลายหนึ่งจะเป็นลายนักแข่งแล้ว เซตลายนักแข่งมาแล้วนี่ สวยงามครับ ซาวิ เอฟ เอ็กซ์ สิบสอง ก็คือเป็นเบอร์เขาเบอร์ของเขาเอง เป็นไงฮะ ตัวนี้น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะลงใน World Superbike หรือ โมโต ทรี นี่แหละ เนี่ยครับ สวยงาม และข้อสำคัญคือน้ำหนักเบามาก แล้วก็ทรงหน้าใสมากๆครับตัวนี้ น้ำหนักเบาจริง ครับ มาจัดได้แล้วนะครับ ที่ร้าน 43motobike ช่วยสี่ซอยสี่สิบสาม ครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น นี่ฮะ อีกลายหนึ่งมา เรามาลุยต่อเลย อีกลายหนึ่ง นี่ สวยงามฮะ ไล่ไปทีละลายเลย คาร์บอนฮะ ไม่น่าเชื่อ ไม่เกินหมื่น แจ๋วแจ๋วไปเลย สวยงามมาก ตัวนี้ก็จะเป็นลายนักแข่งอีกลายหนึ่ง สวยมาล่า ต่อไปนะครับ มาเรื่อยๆเลย เหมือนกัน รู้สึกว่าอันเนี้ยจะเป็นคนเดียวกัน แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นลายของเอ่อ สองพันสิบแปด หรือ สิบเก้า นี่แหละ และอันนี้ก็จะใหม่กว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกัน แต่ว่าแต่ว่าเป็นปิดด้าน โอ้โห คาร์บอนด้านนี้หายากนะ สวยงามครับ อันนี้ที่ร้านได้มาสามใบ มันรู้สึกจะเป็น M L X L อย่างละใบครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจก็มาจัดได้เลยนะครับผม สวยงาม หมุนให้ดูเรื่อยๆโอเค อ่าอีกใบหนึ่งแล้วครับมาเรามาดูอีกใบหนึ่งเป็นใบนี้ ตัวนี้ก็จะไม่ใช่ลายนักแข่งแล้วแต่เป็นลายสีกราฟิกของเขาสวยฮะสวยมาก สวยงาม สวยงามมาก หนักเบาและอีกลายหนึ่งมา ลายนี้ นี่ ใครตามหาอยู่ก็มากดได้เลยนะครับอันนี้รู้สึกจะเข้ามาเป็น เอ็ม แอล นะฮะ นี่ครับสวยงาม เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอเคครับเรามาลอง fitting size กันเลยเดี๋ยวผมจะลอง fitting size ให้ดู สตาร์ทที่ L ก่อนแล้วกัน มา L ก็ขออนุญาตเป็นใบนี้แล้วกันเนาะ เริ่มเลย โอเคครับมาลองดูเลยว่าเป็นยังไงมา สายล็อกแบบ D-ring อ่าเบอร์ไวมากๆเรียบร้อยโอเคครับตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับมาตรฐานอ่า ห้าสิบเก้า หกสิบก็คือหัวผมก็ห้าสิบเก้า หกสิบนะครับมาลองเลย โอ้โห โอเคครับ feeling ทุกอย่าง เป๊ะมาก และเบามาก น่าใส่มากครับตัวนี้น่าใส่มากจริงๆในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับร้าน 43motobike จัดให้ โอเคลองดู feel ฮะ โอเค อ่ะโอเคครับผมเราก็มาถึงเวลา อันสมควรที่จะมาถอด ทุกอย่าง ในหมวกใบนี้นะครับมาลุยกันเลยครับตัวนี้ก็เช่นเคยครับถอดซักได้นะฮะแล้วก็ มีของแต่งก็คือชิวแต่ง อันนี้ซื้อเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็ชิวแต่งรู้สึกอยู่ประมาณ ประมาณหลักไม่เกินพันนะครับแล้วก็สปอยเลอร์ก็ซื้อเพิ่มได้จริงๆจะมีสปอยเลอร์เพิ่มมีสปอยเลอร์ไว้อยู่แล้วแต่ก็ซื้อเพิ่มได้นะครับโอเคมาลุยกันเลย ลักษณะการถอดนะครับ ผมว่า ก็น่าจะถอดง่ายอยู่ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะลุยกันเลยครับมาใกล้ๆดีกว่า โอ้ถอดง่ายครับเป็นแป๊กกระดุมแป๊กออกมาเลยเห็นไหมฮะ แป๊กออกมาชึบนี่ นี่ฮะหนึ่งชิ้นออกมาแล้วนะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยสองชิ้นออกมาแล้วเรียบร้อย ไม่ยากครับไม่ยาก ออกมาเร็วๆ โอเค เรียบร้อยครับ ออกมาแล้วครับ ชิ้นสอง ชิ้นที่สามก็คือข้างบนนะครับ ก็ถอด เอ่อ feeling การถอดใส่ก็ง่ายครับ ไม่ยากเลย ข้างบนหัวก็จะเป็นแป๊กนะฮะ นี่ครับ เป็นแป๊กแบบนี้ ครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ ทั้งสามชิ้น และก็จะมีเว้าบลูทูธ เว้าลำโพงให้ใส่ลำโพงบลูทูธตรงนี้ เห็นไหมฮะ เอ่อ นี่ฮะ นี่นะฮะ เราก็ดึงเชือกตรงนี้ออกมา ปึ้ง ปึ้งปุ๊บ มันก็ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่เว้าใส่หูฟังบลูทูธตรงนี้ได้เลย สบายๆ ส่วนเรื่องของถอดชิว มาทีเดียวเลย กดสไลด์ลงมา สไลด์ลงมานะ สไลด์ลงมาปุ๊บ แล้วผมก็จะถอดออกมา โอ้ ง่ายมากๆเลยครับ ปอกกล้วยยังยากกว่านี้เลย นี่นะครับ ชิวปึ้งปุ๊บเรียบร้อยครับ เราก็จะเสร็จสิ้นขบวนการถอดทุกอย่างในใบนี้เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ มาดูที่อ่าอีกหนึ่งเรื่องก็คือ feeling ของหมวกว่ามุมมองข้างในเนี่ยเป็นอย่างไร มา เรามาดูกัน โอเคครับ ใส่เข้าไปเลยปุ๊บนี่นะครับ มุมมองก็กว้างเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยฮะผมว่ามุมมองกว้างมากๆนะ อ่ะผมเอาไว้ที่ center ให้ โอเค นะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับกับ KYT NX-Race นะครับผมเป็นตัวคาร์บอน pure carbon ล้วนๆ น้ำหนักเบามากนะครับ แค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน 43motobike นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง 43motobike ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม